ครอบครัวซุปตาดังพาลูกสาววัย7 เดือน โบกมือลาไทยเหินฟ้าสู่อเมริกา เวลาเดินเร็วมากเพราะแป๊บๆน้องนาตาชาลูกสาวสุดที่รักของฟลุคเกริกพลและนาตาลีเจียรวนนท์ตอนนี้ก็อายุกว่า 7 เดือนแล้ว เติบโตสมวัยน่ารักน่าเอ็นดูมีแฟนๆติดตามกันทั่วบ้านทั่วเมือง และล่าสุดถือเป็นการเปิดประสบการณ์ครั้งใหม่ของหนูน้อย เพราะงานนี้พ่อฟลุกแม่ลี่ได้พาลูกสาวไปเปิดหูเปิดตาครั้งแรกนอกประเทศ โดยนาตาลีเปิดเผยว่าหนูเก็บกระเป๋ารอตั้งแต่อายุเดือนกว่า วันนี้หนูจะได้บินแล้วค่ะ หนูจะหนีเที่ยวแล้วนะคะ หนูจะไปไหนลองทายกันดูไหมคะ @BarbieNatashaCM #ready for her first trip abroad #1 เมตร 18D #ถ่ายตอนหนูเดือนกว่าค่ะ #BarbieNatashaCM #ฟลุกเลบาร์บี้เจล #cute @BarbieNatashaCM ขณะที่พ่อฟลุกได้เผยภาพอุ้มลูกสาวบนเครื่องบิน พร้อมระบุว่ากำลังออกเดินทางจากกรุงเทพมหานคร My First Flight of a Year Long @BarbieNatashaCM First Flight Ever #ฟลุก Flight 2021 NH806 from BKK to NRT ซึ่งคาดว่าทริปแรกในรอบปี 3 คนพ่อแม่ลูกจะบินไปเที่ยวไกลถึงประเทศสหรัฐอเมริกา